เราจะขึ้นไปข้างบนกันนะคะไปโหวตร้อยเอ็ดร้อยเอ็ด Tower กำลังจะมี zipline โอเคค่ะ อาหารเครื่องดื่มเข้าไปนะคะเข้าทางเข้า มาก็คึกคืนหน่อยนะคะ จะเป็นจำหน่ายสินค้าจะต้อง ซื้อโหวตนะคะ นะคะเขาสแกน คิว อาร์ code เนี่ยค่ะเดี๋ยวดูนะคะ ไหน แน่เข้าไปได้แล้ว คนสวยมาบริการที่นี่สิบเอ็ดเฮ้ยใจวิววิว เนี่ยวิว นะคะทีนี้ชั้นสามสิบสองถึงชั้นสามสิบห้าต้องเดินขึ้นนะคะสวยมากแค่ทางเดินทางเดินขึ้นนะคะ ชั้นสามสิบสามไปดูกัน อย่างนี้นะคะ เด็กไปดูมาเลยนะคะปีนขึ้นไปดูเลยเดินเลยค่ะมันอยู่คนเดียวเดินได้แค่ ตรงนี้ค่ะแล้วก็ ไปเกาะไปเลยค่ะ อ่าเดี๋ยวเราจะไปขึ้นอีกชั้นหนึ่งนะคะชั้นสามสิบห้า เข้าไปถึงจะข้างในจะเป็นยังไงบ้าง นะคะเจ้าหน้าที่บอกว่าชั้นสามค่ะก็มีคนตอบว่าไม่ลงก็เลยบอกว่าอ๋อไม่ใช่ค่ะเจ้าหน้าที่บอกว่าทุกคนต้องลงชั้นนี้ค่ะ อันนี้ก็จะมีขนมเพียบเลยนะคะเออต้องซื้อขนมไปฝากเลยใช่ไหมเนี่ย เอาแบบนี้นะเป็นอะไร